กินทุกอย่างแล้วจังมาวิเคราะห์กัน ว่าอันได้แซ่บก่อน เด้อพี่น้องเด้อ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพอกันคือกันละครับกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาละพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากมาพี่โอ้ยมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะกุ้งสดเอ้ยมันกุ้งสด กุ้งดองพี่น้องน้ำปลา แล้วก็ แซลมอนหยังไงพี่น้องโอ้ยผมก็บ่อ่านบ่ออกเนาะแซลมอนดองซีอิ๊วพี่น้อง สองอย่างกับ เอ้ยมันมีจักอย่างสี่อย่างอย่างละสีสันเด้อพี่น้องเด้อ แฟนสั่งมาให้กินว่าบ่ได้กินจักเที่ยพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ล่ะครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อมาลุยกันเลย เอาได้ก่อนพี่น้องโอ้ยบ่าวแดกอยากกินแซลมอนพี่แล้วดองซีอิ๊วลองเบิ่งนะพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งนำกันพี่น้องมันเป็นจังไดมั่งเลย บ่เคยกินได้เทียดอกเบิ่งเพิ่นมีกระป๋องสิ พี่น้อง เปิดอย่างดีตัวเพิ่นว่าเอ้า ป๊อกแป๊กขึ้นมาเหมือนกันนะพี่น้อง เนี่ย นี่ เอาลองเบิ่งก่อนเลยขั้นแรกโอ้ยเทเอาจังไดคือจังไดคือจิ้มเอานี่ผู้สอนเขามี เอาลองเบิ่งจักตอนกันเอาสุยางกินสุสีสุยางพี่น้อง เบิ่ง เอามาซีมกันยังเทร่วมกันนะพี่น้องเนาะ ผักเขาอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องโอ้เพิ่นเป็นผักตัวนี้แม่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เป็นเรื่องนี้ กินตัวอย่างเราจะมา วิเคราะห์กัน ว่าอันได้แสบก่อน เด้อพี่น้องเด้อใจเย็นเฮา ขออนุญาตกินนี่ไว้ข้างล่างมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามันเกะกะพี่น้อง จกเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปลาแซลมอนน้ำปลากวน เดี๋ยวจังวิเคราะห์พี่น้อง อันนี้กุ้งซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้อง เอามือจกเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จังวิเคราะห์วิจารณ์กันห้อง อันนี้ กุ้งน้ำปลากวนพี่น้อง จกเอาเด้อพี่น้องจกเอาเด้อเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือซื่อนี่นะพี่น้อง โอ้ยมันละคือกันเบิดพี่น้องเอา ลุย บ่รู้ละพี่น้องเอา เห็นบ่ นี่ละพี่น้องกระป๋องหนึ่ง ร่วงไปกันไปเลยต้องซีอยู่ต้องยังไปเลยพี่น้องเฮา มา กุ้ง หลายเติบตัวพี่น้องพะนะ นี่พี่น้องมาบาทนี้เฮา ลุย พักก็เห็นละบาทนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องวิจารณ์วิเคราะห์มันดอกบัดนี้แซ่บซ้ำกันเลยพี่น้อง ยี่ห้อหยังบ่รู้พี่น้องแฟนสั่งมาให้ แต่ว่าน้ำจิ้มบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง ใส่แม่บ้านเอานี่มาให้พี่น้อง มันบ่ถึงกึนพี่น้องเด้อ ใส่แม่บ้านเอานี่มาให้มันยังจวดจาดฟาดปิ่นไปเลยนะพี่น้องเนาะ ผมหวานบ่ถึงไงพี่น้องใส่ซอสเอาซะบ่พี่น้อง พี่น้องเอาจังสีเลยเนาะ จ้ะล่ะ ผมวานบ่ถึงพี่น้องมันบ่จวดจัดเนี่ยมันบ่เผ็ด ก็อย่าเศร้านี่นะบ่ มันจวดจัดสิแม่เว้ยเนาะ บ่เผ็ดนะ กระเทียมก็ได้ปอกมาพี่น้องเอ้ย เอา มันมีสองรสสองอย่างเดี๋ยวลืมตัวนี้พี่น้อง มีคอมเมนต์หนึ่งเป็นว่ากินอันนี้สดๆมันบ่ขิวผมบ่เหม็นฉุนบ่ครับบ่พี่น้องเลยมันได้แต่คนมัก นกกระจอกตัวนี้ก็ห้องดีเลยพี่น้อง กลมกลม ก็เผ็ดไปพี่น้อง ขึ้นหมอง หมากมาละตัวอ้วนพี่น้องพอดีกิน เมื่อกี้เสียงนกกระจอกเป็นเสียงนกเขาได้เป็นพี่น้อง สอนสุดบ่สะใจพี่น้อง มือติวดีกว่า แต่หลายขั้นหลายตอน หวาน นุ่มละมุนลิ้น <coughs> เสียงตับ เอานะพ่อนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้โอ้แซ่บครับพี่น้องเด้อให้คะแนนบ่ถูกเลยครับแซ่บซ้ำกันเอาสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ